เอาละก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกแล้ว Suwan_ch เย็ดแค่ โอเคครับผม เราจะไปทำ quest skill จอมเวทกันต่อเลยนะครับ <coughs> แต่ quest อันนี้ชื่อว่า quest เอ้ยไม่ใช่ชื่อ quest ดิ เป็น quest มานาตีนะครับใช่ป่าวะ มานาลี คัฟเวอร์หนึ่ง มานารีคัฟเวอร์นะครับ quest skill ของ mana recover 2นะครับผมไปทำกันเลย go มานารี2นะครับ วันนี้เราจะทำให้ skill ของเราเป็น3ให้หมดเลยนะครับผม yes เอาละไปกันเลย บ้านเผ่า บ้านของชนเผ่านะครับผม ถ้าใครมาไม่ถูกก็สามารถซื้อ warp ไปที่โซเฟีย เทดิก้านะครับผม ประมาณนั้น มา นี่ครับรับ quest คนนี้เคอรี่นะครับผมเย้ไปกันเลย <coughs> คือไม่ค่อยสบายนะครับผม <coughs> quest นะครับ วิชาฟื้นฟูพลังเวทนะครับผม ในท่านเปลี่ยนอาชีพเป็นผู้ช่วยเวทแล้วเหรอฟู เริ่มดูเป็นงานเป็นการแล้วนะว่าแต่ในท่านไม่มีปัญหาเรื่องพลังเวทเลยเหรอ ถ้าเธอมีก็ใช้ได้ได้เกียวนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอ้ย พอดีไม่สบายนะครับผมโอเคทำไม่ได้พอดีอย่างนั้นเราไม่ควรพูดว่า เราไม่พูดว่าไม่ได้นะโอเคไปทำกันเลย เอาละมาแล้วครับหลังจากเมื่อกี้ที่หลุดไปนะ <laughs> เน็ตเขากระโปกมากเลยว่า เรียกว่ากระโปกเลยพี่ <laughs> ประมาณไหนครับ โอเคมาดูกัน quest ไม่ทำอะไรบ้าง สัตว์ แป๊บนะ โอเคครับคือเราต้องกดว่าได้โปรดบอกด้วยนั่นแหละแล้วมันก็จะบอกให้อย่างไรตีอย่างนี้ เฮ้มาดูกันว่าตีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกก็หนังงูชิ้นส่วนโกเลมอาโกเซโอซาปตะกะโกนะครับผมประมาณนั้น เอ้ย ออกดิ ออกดิเฮ้ย เล่นสกุตกใจ <laughs> โอเคครับ มันอยู่ในช่องลมนะชั้นใต้ดินของช่องลมอ่ะ ถามว่าทำไมเป็นไข้แล้วยังมา cast เกมอีก อ๋อคำตอบคือ แบบว่าถ้ามันไม่จบโปรเจกต์แล้วมันจะยังไงดีล่ะค้างคาใจอ่ะมันนอนไม่หลับอ่ะประมาณนั้นนะครับผม เพราะเคยไปเผานอนไม่หลับ ที่นอนไม่หลับเพราะเชียร์บอลไปมากแล้ว ประมาณนั้น โอเคครับไปกันเลย แล้วนี่ยังไม่ไปก่อนเนี่ย ก็คือเราต้องขึ้น warp นะครับ warp gate ทีละอันทีละอันแล้วมันก็จะพาเราไปถึง ช่องลมใต้ดินนะครับ ชั้นล่างนะครับ หนังงูไปดีเลย โอ้ยเน็ตกูไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้แล้วนะครับไอ้อะไรนะ ทูมูฟเนี่ยไม่ใช้แล้วทูมูฟ ไอ้เหี้ยกระโปงชิบหายเลยมึง ไอ้เหี้ย เอาละครับหา10ชิ้นนะตอนนี้เรายังไม่ได้สักชิ้นเลย นะครับ เนื่องจากเน็ตเหี้ยไอ้ทูมูฟเหี้ยนะครับมันกระโปงมากเลยนะ บอกตามตรงไอ้เหี้ย โอเคครับหลังจากที่ตายเมื่อกี้เราก็มาแล้วนะ เรายังไงก็เราก็จะตัดไปตอนที่เราได้ หนังงูครบ10อันแล้วนะไปกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ drop อะไรนะหนังงูเสร็จแล้วนะได้10ชิ้นแล้วโอเค ต่อไปนะครับก็คือชิ้นส่วนโกเลมนะ drop จาก Stone Golem นะครับผมโอเคไปกันเลย ปิ้วปิ๊บปิ้วตูม ทำไมมาตายยากอย่างนี้ อย่างนี้ต้องเรียกกำลังเสริมใช่ไหมเนี่ย ขอตีด้วยได้ปะครับ โอเคครับเราจะต้องหาแบบนี้ครับ โอเคมา เฮ้ยเราจะตัดไปตอนที่เราได้ชิ้นส่วนครบเลยครับผมโอเคไปกันเลยโอเคครับ อย่างที่บอกนะครับการ drop ที่ดีที่สุดคือ drop จากคนครับ ก็มีคนจะให้ของนะครับคือเกลไฟอ๋อมีอยู่6อันฮะ ซึ่งผมต้องการ7อันนะเดี๋ยว drop เพิ่มอีกอันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับคุณเกลไฟถ้าเห็นวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ ไหนวะ คำนับครับ ครับ โอเคครับ เราจะต้องหาเพิ่มอีกอันนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย นินจาวาราปลา ยังไงขอบคุณมากๆนะครับ คุณเกียวไฟครับ เกียวไฟแปลว่าอะไรวะ ถ้าคุณเห็นวิดีโอนี้แล้วช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าเกียวไฟแปลว่าอะไร <laughs> เราเล่น โอเคครับ ครบยัง โอ้ ไม่ได้นะ สักแป๊บนะครับ ขอเวลาอีกไม่นาน แล้ว กางเกงในที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำ เฮ้ย อะไรวะ ขอยืนในท่าตรงอีกไม่นาน แล้วกางเกงในที่งดงามจะคืนกลับ มา ขอกินปลาอีกไม่นาน ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ในชิ้นส่วนโกเลม ชิ้นส่วนโกเลมครบแล้วนะครับผม ต่อไปก็อามาเทเรเอ้ย อาโกริ อามาเทระสุพองตายเชีย ก็ผิดนิดเลยครับผม โอเค เอาโกริอุส5ตัวนะครับผม ไปตายเอาเลย คือเราจะสู้ได้ไหม ลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้ โอเค เคโรโลกูไปถึงกับมิดแล้วเนี่ย นั่นดับเบิลนะครับผม ดับเบิลเลยอะโอ้โห กามันอย่า เสร็จแล้วนะครับผม เอ้ย ตัวแล้ว ประสบเอ๋ย ทำไมคุณช่างทำกับเราอย่างนี้ โอ้โห ไม่ใช่เขาทำเราดี แล้วทำเขาเนี่ย เราตีผิดตัว อ้าย จัดการมัน อ้าย โอเคครับ เคโรกูทำอะไรได้มั้งเนี่ย ตีมันไม่เข้าสักแอะเลยนะครับผม เอา ถ้ามันเอาเวทตีเรานี่ เราจะ ไม่กลัวมันเลย 2นะครับ ได้2ตัวแล้ว เย่ อีก3ตัวครับผม อีกไม่นาน เราก็จะได้กินปลา กันอย่างนาน เพลงอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะ โอ้ยการเป็นไข้ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ การไม่เป็นไข้นี่คือลาภอันประเสริฐนะครับผม ประมาณนั้น นี่นะครับ ทางลัดมันตีปลานะ แต่ว่าปลาเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแล้ว เฮ้ยทำไมต้องลุมกันด้วยเนี่ย โอ้โห กินโตกันจ้ะ ทำไมนายต้องทำกับเราอย่างนี้ ฆ่ามัน โอเคครับ จัดการมันซะ จะปลาน้อยตัวสีน้ำเงิน ที่เป็นตัวสีนี้คือมันน่าฟิตนะครับ ที่มาเจอเราอ่ะ <laughs> คือเราเก่งมาก เก่งจัดนะครับผม โอ้โห เน็ตกูมันเป็นอะไรนักหนา มัน กระป๋องมากเลย ไอเน็ตกระโปงเอ้ย กูจะไม่ใช้ถุงมูฟอีกแล้วนะ ถึงกูจะเป็นค่ายอะไรถุงมูฟเอ้ย เน็ตมันกระโปงมากเลย โอเคครับ วาร์ปที่ดีที่สุดนะครับ คือ อย่างนี้ครับ คือวาร์ปที่ดีที่สุดแล้ว ลบซะเดี๋ยวมันเห็น นี่นะครับ วาร์ปที่ดีที่สุดก็คือ ไม่กี่ทีนะครับ เราก็ได้กลับเมืองแล้ว โอเคครับ พอตีเสร็จแล้วต่อไปเราก็ต้องไปส่งนะ ขาโหดแต่คนไม่โหดนะครับ ไม่รอเล่นนะ <coughs> โอ้ยมันนี่ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับผม เอาล่ะเคอรี่เควส น่าทำงานรวดเร็วเสมอเลยนะ ลำบากเลยนะ เอาละเราจะสอนการฟื้นฟูให้นะ ลองทำตามฉันสิ โอ้ ความจำดีนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วใช้ในสการขับขันละ โอเคไปละ เออว่ะ อัพยังวะดูที่อาชีพ อ๋อ คือของเราเต็มนะครับ มันเลยนี่นะ ต้องทิ้งของบางอย่าง คือถ้าของเต็มมันจะส่ง quest ไปเลยครับ เพราะมันจะให้อาวุธ โอเคครับ มาแล้วนะครับ ทูรอต เป็นคาถาเวทนี่ สวยวะ นะ แต่คาถาม่วงดีกว่าวะ รู้ด้วย โอเคครับ อย่างที่บอกนะครับเราจะทำให้ skill เราเป็นเลเวล3หมดเลยนะ ไปเมืองนโคกันก่อนเลยตุ่ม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  เดี๋ยวสิวาบดิวาบไงเฮ้ยบอกให้วาบไง เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่เมืองโลโคกันแล้วนะ อันนี้บอกนะครับเราจะทำให้ skill ของเราเป็นเลเวล3หมดเลยนะแล้วก็จะต้องไป drop นะครับผม ตัวนี้นะครับที่ drop มานารีคัฟเวอร์เลเวล3นะครับ จัดการมัน โอเคครับซึ่งอยากจะบอกว่าเราได้ drop มาแล้วนะครับมานารีคัฟเวอร์3นะครับ โอเคในเมื่อเราได้มาแล้วเราก็จะใช้เลยนะ โอเคครับเป็นเลเวล3เสร็จแล้ว ถามว่ามันทำอะไรได้ ตอนเลเวล50นะครับมันจะเป็น skill ให้คุณนะครับ ก็คือเวลาพลังเวทหมดอ่ะมันจะเปลี่ยนเลือดเราเป็นพลังเวทนะ ก็การใช้ skill อ่ะ มันไม่ใช่เลือดทั้งหมดนะมันเป็นเลือดบางส่วนนะ เอามาทำเป็น พลังเวทบางส่วนนะครับผมเข้าใจแล้ว โอเค ส่วนตัวเอนตี้นะครับก็ drop Mana Wave เลเวล3นะ ซึ่งเรายัง drop ไม่ได้เลยครับผมมัน drop ยากมาก นะ อุ้ยเรายังไม่ได้ทำนายดวงเลยนี่หว่าเดี๋ยวเราไปทำนายดวงแป๊บหนึ่งนะ เอนตี้เอนตี้ตีกูทำไม ตีกูทำไม คือวิธีตามเดิมนะครับ วิธีกลับเมืองง่ายๆ ดูสีขากูสีขากูสักที ทำไมนายขาแค่นี้ขากูโอ้โหทีเดียวนะครับ ถึงกับจอดเลย <coughs> ไม่สิหลายทีเลยกว่าเราจะจอด ปิ้งปังปิ้งปังปิ้งปังปิ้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 งปังปิ้งปิ้ง โอเคครับคุณรู้หรือยังว่าการคุยกับ GM9 มาทำให้ เลือดกับ MP เราเต็มมาได้ประมาณนั้นเลย และอย่างที่บอกนะครับ กิบอิโดน่ามันก็มีการทำนายดวงด้วยนะครับดู โชคชะตาในวันนี้ไป ดวงตอบเรา2ดาวเย่น้อยมากครับประสบการณ์3ดาว พอได้ status นำโชคเสียทีนะครับสีนำโชคสีแดงนะ ค่าสีแดงเราต้องใช้อันนี้นะครับ <laughs> รอเล่นมันใช้ได้ที่ไหนนะ แปลว่าพอใช้แล้วมันจะกากกว่า ซาโรสติกนะครับผม โอเคครับไปกันเลยเร็วๆสิ เราคิดว่าวันนี้จะ drop ได้ไหม โอเคครับเราจะตัดแต่ตอนที่เรา drop ได้แล้วนะ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับ rare item นะครับหนังสือเวทชั้นต้นนะครับมันชื่อ rare item ของมันนะแต่มันเป็น skill มานาเวฟ3นะครับผมนี่ เฮ้ยผิดอันไหนวะนี่ yes โอเคครับในที่สุดเราก็ได้ไปไทย หรือว่าชาลอตครับสะบัดหัวตุ๊บตุ๊บตุ๊บคบกระโต๊ะหัวแตกตายนะครับผม ประมาณนั้น <laughs> รอเล่นเราไปโผล่ใช้มือทุบ โอเคครับแล้วก็มาใช้กันเลยนะ มานาเวฟ3จัดการตุ๊บ คือเราเป็นอะไรบ้าง ว่าเราต้องไปหาหมอสักหน่อยนะ มานะครับมาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหนโอ้โหทีเดียวเกือบตายนะครับเลยตีเลย ไม่ตายอีกนะครับกวนตีนมากเลยครับผม ตีทีพันกว่าสุดยอดมาก นี่นะครับใช้ MP 36นะครับ36 MP 36หน่วยอะ M Place ประมาณนั้นนะครับผม งั้นนะ ยิ่งแรงก็ยิ่งเปลือง MP นะครับผม โอเคครับเราจะกลับไปเมืองกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวสิครับสักทีดิ ไม่ฆ่านะครับ เราจะให้มันทุบเราแล้วให้เรากลับเมืองนะครับผม โอเคครับเราตายกันแล้วนะครับถ้าตายที่โคตรโคตรสุดยอดนะครับเป็นค่อนข้างจะ สุดยอดมาก เหล่านี้ก็ไม่เต็มตามเคยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็นะ3หมดแล้วลิตเติ้ลฮิวเออว่ะ หรือฮิวเนาะ ฮิวยังเลเวล2เลยแล้วต่อไปเราจะทำเลเวล3ครับ ไปกันเลยเราต้องไป drop ที่โนอานะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะ กลับจากไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ หิ่งห้อยเนี่ย โลอาเนี่ยครับ <coughs> โอเคครับ ไปดับกันเลย โอเคครับ drop มานานมากแล้วนะ แล้วมันก็ยังไม่ได้สักทีเลยครับผม ยังไงก็ เอาไว้เป็น Little Hill Level 3 ตอนเลเวล 50 นะครับ ตอนเราไปเป็นจอมเวทนะครับ ตอนนั้นอะ โอเคนะครับผม รู้เลยนะว่า Little Hill drop ที่ไหน ยังไงก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ คือต้องรีบไปแล้วอะ ยังไงก็ขอบคุณครับที่รับชม ยังไงก็บายบาย ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม แถมแถม